สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเดือนพฤษภาคมนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำความรักนะคะ ทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ เริ่มต้นที่ชาวราศีเมษนะคะ คลิปของหมอแจนนะคะ ยึดถือเป็นแบบว่าวันที่แบบตะวันตกนะคะ อาจจะไม่ตรงกับราศีหรือลัคนาหรือโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่คิดว่ามีพลังงานของราศีเมษนะคะ สามารถชมคลิปหมอแจนได้ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่อง ชาวราศีเมษผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเก้า นะคะ เมษายนนะคะ วันที่ตามนี้นะ ใต้คลิปนะคะ ทุกคลิปนะคะ จะมีแบ่งตามธาตุหรือวันที่นะคะ เอาละค่ะนะคะ เรามาชมกันเลยนะ สวัสดีเพื่อนๆ คนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก แล้วก็ เอ เอฟ ซี สปป.ลาวนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เอาละค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่านะคะ <coughs> ดวงความรักนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำว่าข้อความรักจากเขานะคะ ถึงคุณนะ เขากำลังคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ พลังงานของชาวราศีเมษนะคะ ขอพลังงานไพ่นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยนะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณกันบ้างคะ อืม นะคะ คุณกำลังเจอสถานการณ์อะไรที่เป็นอยู่ณขณะนี้นะคะ ของชาวราศีเมษ ขอดูพลังงานของคุณนะคะ ชาวราศีเมษนะ อืม ไพ่ชัตติสนะคะ เหมือนกำลังจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง โอ้ นะ <coughs> เกี่ยวกับกฎหมายทนายความบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะคะ อาจจะเป็นในขั้นถึงขั้นเตรียมการนะคะ อืม บางคนนะคะ ระวังนะ มีความขัดแย้งนะคะ ในครอบครัวปากเสียงหรืออะไรแบบนี้นะ หรือจะมีคนที่ต้องระวังนะ ถ้าคนที่ทำผลงานหรือมีความรักอะไรประมาณนี้เนาะ ระวังคนอื่นขโมยผลงานคุณด้วยนะนะคะ ขโมยผลงาน หรือนะคะ อาจจะมีปากเสียงเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ บางคนนะ อาจจะมีเรื่อง เขาเรียกว่า อืม ตัดสินใจจบความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือเป็นการบางทีสถานการณ์คือจบไปนานแล้วนะคะ แต่คุณนะคะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความรู้สึกจบไปนานแล้ว แต่มันความรู้สึกในใจของเราอ่ะ เออ มัน มันยังไม่จบ พอมาช่วงเดือนพฤษภาคมอ่ะนะคะ คุณก็รู้สึกเหมือนว่าจบ จบความรู้สึกของตัวเองได้จริงๆ ไม่ ไม่ยึดถืออดีต ไม่แบก เออ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่แบกความรู้สึกในอดีตมานะคะ อืม เป็นการตัดสินใจ นะคะ ประมาณนี้นะ เป็นการตัดสินใจ เอาละ ทีนี้เรามาดูว่านะคะ ระวังนะคะ อ่า ระวังการใช้คำพูดหรือใช้ นะ ความรู้สึกหรืออารมณ์ เขาเรียกว่าอารมณ์การทะเลาะเบาะแว้ง อารมณ์ใจร้อน อ่า ในความสัมพันธ์นะ อารมณ์ใจร้อน เดี๋ยวหมอขออนุญาตขยับกล้องเลยนะ <coughs> นะ ใจร้อนนะ เอาละ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์นะ ใจคุณนะคะ ตอนนี้นะ อืม ใจคุณตอนนี้นะคะเป็นแบบไหน ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ที่เปิดมานะคะแสดงว่ามีพลังงานของบุคคลที่พบเจอหรือสถานการณ์นะคะที่เป็นแบบจำนวนมากนะคะเพราะเราดูแบบภาพรวมใหญ่ๆกว้างๆนะคะ ใจคุณตอนนี้มุ่งมั่นการทำงานนะรู้สึกเหมือนว่าจะหวงแหนเขาเรียกอะไรอะ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะจ่ายเงินนะคะเก็บออมเงินนะเพื่อเพื่อการลงทุนในวันข้างหน้าประหยัดแล้วก็นะคะวางแผนการใช้ชีวิตในอนาคตถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงนะคะชาวราศีเมษช่วงนี้คุณจะรู้สึกเครียดคิดวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วก็เรื่องเรื่องงานนะคะเยอะมากเนาะนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษเหมือนไม่ค่อยได้โฟกัสอ่ะอืมนะคะเหมือนเหมือนว่ามันไม่เข้าทางคุณอะไรประมาณนี้ความรู้สึกของตัวคุณเป็นประมาณนี้นะในเดือนพฤษภาคมนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่า นะใจเขานะอืมนะ ใจเขาคนนั้นนะคะรู้สึกอย่างไรใจเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ อืมไพ่ตกนะขออนุญาตขยื่นเก็บไพ่หน่อยนะ ใจเขารู้สึกอย่างไรนะมีไพ่ The Tower มีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่พังทลายเหรอคะหรือยังไงการจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะการตัดสินใจนะบางคนนะ บางคนเราจับได้ว่าบางคนที่ยังนะคะเขาเรียกว่าอะไรสถานการณ์บางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนที่มีปัญหาบางคนรอหย่านะก็ได้หย่าแหละนะคะได้หย่าสมใจแหละอืมเดือนพฤษภานี่แหละอืมนะคะคือเหมือนว่าเราอาจจะเอ่อเลิกกันนานแล้วยังตัดสินใจคาราคาซังเกี่ยวกับเรื่องการเซ็นใบหย่าอะไรประมาณนี้ก็น่าจะได้หย่านะอาจจะมีการตกลงเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินมรดกอะไรนะบางคนก็จะหาทางออกไม่เจอใน ในเขาเรียกเรียกอะไรผลประโยชน์อืมผลประโยชน์อะไรประมาณนี้มากกว่าหาทางออกไม่เจอส่วนใครที่รอความรักหรืออะไรแล้ว แล้วแต่หรือรอคนรักเก่าหรือหรือรอความรักเก่าอะไรประมาณนี้เนาะก็นะคะมันเป็นได้แค่ความรู้สึกแค่นั้นนะนะคะตอนนี้คุณรักตัวเองมากขึ้นนะคะเห็นคุณค่าของตนเองมากขึ้นนะชาวธาตุไฟนะคะ เอาละค่ะใจเขารู้สึกยังไงนะคะความสัมพันธ์มันเหมือนเขาถ้าเกิดว่าใครที่มีความสัมพันธ์ที่เลิกกันไปแล้วจบกันไปแล้ว <coughs> นะคะมีการแอบดูแอบสืบแอบส่องอะไรประมาณนี้นะ ก็คือเหมือนว่าอยากจะพูดคุยแหละแต่สถานการณ์เหมือนไม่เป็นใจให้ได้คุยกันนะคะ ทีนี้เรามาดูว่านะคะณสถานการณ์ตอนนี้ใจคุณใจเขานะคะข้อความรักที่เขาอยากบอกอะข้อความรักที่เขาอยากบอกคุณเขายังบอกว่าเขายังถือความรู้สึกไว้นะคะแต่ดูเหมือนคุณนะคะถ้าทางจะเขาเรียกอะไรอะ ไม่ไม่อะไรอะ เออเหมือนตัดสินใจไปแล้วอะเออว่าจบนะ มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์นะคะบางคนนะเอ่อบางคนคุณเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีทะเบียนสมรสอยู่แล้วเขาคนนั้นอาจจะแบบว่าทำอะไรลับหลังคุณมีการทะเลาะเบาะแว้งถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เกิดสถานการณ์นี้ที่ยังไม่ได้ทะเลาะหรือว่ายังไม่ได้จบระวังการใช้อารมณ์แล้วก็การจบสถานะความสัมพันธ์ได้นะถ้าใครสามารถประคองความสัมพันธ์ยังอยู่ได้จนมาฟังคลิปนี้นะคะที่จะออกไปเดือนพฤษภาคมนะคะก็ระวังการทะเลาะเบาะแว้งการเลิกอะไรประมาณนี้นะการเลิกลายาล้างแต่ถ้าใครที่เลิกไปตั้งนานแล้วนะคะไม่ได้มีทะเบียนสมรสอะไรก็คือคุณจะรู้สึกแหละว่าเอ่อความรู้สึกเก่าๆที่คุณเก็บมาในอดีตอ่ะมันจะปล่อยออกไปคือเหมือนคุณจะเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ หมดบ่วงพันธนาการโซ่พันธนาการในอารมณ์ในในทางอารมณ์ความรู้สึกของคุณที่เหมือนรอคอยใครสักคนหรือรอเขาคนนั้นรู้แหละเราก็รู้แหละว่ามันคงเป็นไปไม่ได้มันคงไม่ได้กลับมาหรืออะไรประมาณนี้นะสำหรับใครที่รอความรักเก่าคนรักเก่าที่หายไปหรืออะไรประมาณนี้นะมันคงแบบไม่ได้ย้อนกลับมาอะไรประมาณนี้นะตอนนี้คุณก็โฟกัสเรื่องการทำงานหาเงินแล้วก็วางแผนการใช้ชีวิตในอนาคตสร้างความมั่นคงให้ตนเองไปอะไรประมาณนี้นะ <coughs> เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่านะเขาอยากบอกอะไรคุณนะอ่ะคุณจะบอกอะไรเขาเออคุณบอกว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเหมือนว่านะ มีมีความรู้สึกทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่ามันมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนว่าคุณต้องอดทนนะคะ ไม่รู้ว่านะคะมันจะเดินไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนว่ามันจบสิ้นไปกันไปแบบคอมพลีทแล้วล่ะคุณรู้ดีนะนะคะแต่นะคะคุณยังรู้สึกเหมือนกันแหละว่าก็คือเก็บเขาไว้ในใจลึกๆมันยังมีความรู้สึกบ้างนะคะคนนี้อาจจะมีพลังงานของราศีตุลนะเป็นทหารเป็นตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบสามารถเป็นชาวต่างชาติได้สามารถเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ นะ <coughs> คุณเก็บไว้เออก็คือเหมือนว่ารู้สึกว่าเก็บไว้ในความรู้สึกให้มันเป็นแรงบันดาลใจ คุณใช้ความทุกข์ความเจ็บปวดครั้งนี้สามารถสร้างสรรค์ผลงานทำให้คุณทำให้คุณมีเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะมีสตอรี่เรื่องเล่าในการสร้างสรรค์ผลงานไม่ว่าคุณจะเป็นนักเขียนนิยายใช้เรื่องราวความทุกข์ความเจ็บปวดสร้างแรงบันดาลใจที่ทำเงินให้คุณนะสามเหรียญเนี่ยทำเงินงานพิเศษหรืองานที่คุณถนัดจากเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ ความสามารถพิเศษคุณไม่ได้เรียนมาทางนี้คุณก็จะได้ทำงานทางนี้อะไรประมาณนี้นะเขา <coughs> ตัวคุณบอกว่าความรักความสัมพันธ์ที่ต้องอดทนเนี่ยนะคะมันเหมือนแบบว่าการจบสิ้นไปแล้วแบบคอมพลีทฉันไม่ต้องการเป็นคนที่ไม่มีตัวตนในสายตาของคุณอะไรประมาณนี้อืมคุณรู้สึกคุณรู้สึกแบบนี้ว่า ถ้าฉันจะต้องคิดว่าฉันอ่ะเป็นคนที่จะต้องอยู่ในความรัก เป็นความรักที่บางทีเป็นมันมันจะเป็นพลังงานของ การเจอใครบางคนที่สถานการณ์ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นไม่สามารถบอกคนอื่นได้บางทีเราไปเจอกับความรักที่สถานการณ์คนที่เราไม่สมควรจะรักนะคนที่เราที่ไม่สมควรจะรักมันจะมีหลายอย่างนะคะ แต่มันจะไม่ได้ยกตัวอย่างนะคะคือแต่ละคนเนี่ย คุณแม่เนี่ยจะเจอไม่เหมือนกันบางคนเราจะไปเจอคนรักที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วบางคนเราจะไปเจอความรักที่ต่างวัยความรักที่ผู้ชายเด็กกว่าความรักที่มันมีข้อแม้ทางสังคมวัฒนธรรมประเพณีที่มันมีข้อจำกัดเออมีข้อจำกัดประมาณนี้มากกว่านะก็คือเหมือนว่าช่วงนี้ถ้าเราคิดว่านะ อ่า <coughs> อยากจะลงมือทำอะไรหรืองานอะไรอย่างเงี้ยประสบความสำเร็จได้นะคะถ้าใครที่วางแผนเหมือนว่าจะเก็บเงินแนวโน้มอยากจะซื้อบ้านอะไรอย่างนี้นะวางแผนนะการใช้ชีวิตหรืออะไรเงี้ยถือว่าเป็นไปทางที่ดีเป็นไปทางที่บวกอืมนะเรื่องเงินเรื่องงานอะไรเงี้ยโอเคถือว่าดีนะถ้าความรักมันไม่ดีก็ปล่อยมันไปนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ข้อความรักที่เขาอยากบอกเราเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ <coughs> ข้อความรักที่เขา <coughs> อยากบอกคุณเมธขออภัยพอดีหมอ มันคอคือ คอมันคือเครือนะคิดถึงคืนที่มีแต่เราสอง อาจจะอยู่ไกลแต่ไม่หายไปไหนแน่นอนนะคะ ถึงเด็กแต่ผมก็มีหัวใจอ่ะคุณเมธไปเจอพลังงานของคนที่เป็นเด็กกว่าใช่ไหม นะคะเขาบอกว่ากระครั้งหนึ่งนานมาแล้วความรักเป็นเรื่องที่เจ็บปวดนะ ผมไม่มีวันลืมคุณนะคะเธอล่ะคิดถึงฉันไหมแต่อยากให้รู้ว่าคิดถึงคิดถึงนะคะมันเจ็บนะคะแล้วก็ปล่อยวางแต่บางครั้งมันเจ็บกว่าที่ต้องยึดติดนะคะ อ่ะต่อมานะเขาบอกว่าคนเดียวในหัวใจอันนี้คือเป็นพลังงานที่เขาอยากบอกคุณนะคุณเมธเอาละค่ะทีนี้เรามาดูต่อว่า <coughs> เรามาดู energy ต่อว่าตัวคุณนะจะฝากอะไรบอกคนอื่นๆหรือชาวส่องที่มีพลังงาน มีความรักความสัมพันธ์คุณเมธเพื่อมาส่องดูนะคุณเมธอยากฝากบอกอะไรถึงเขานะเอาละนะเรามาดูกัน <coughs> ข้อความรักนะจากคุณเมธถึงเขาคนนั้นนะคะไม่รู้ใครเหมือนกันนะนะคะเอาละชาวส่องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือเขาคนนั้นราศีตุลราศีกรกฎหรือเป็นชาวเป็นตำรวจเป็นทหารวิศวกรหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ <coughs> ข้อความที่คุณเมธอยากสื่อถึงเขานะคะมีพลังงานอะไรขอดูหน่อยค่ะ อืม อ่า ไม่รู้ต้องทำอย่างไร <coughs> นะคิดถึงเธอทุกวันนะคะฉันไม่เคยรู้เลยว่าการรักใครสักคนจะเจ็บปวดได้ขนาดนี้นะแล้วก็บางครั้งการไม่พูดอะไรเลย ก็ดีกว่าการพูดบางอย่างแต่ไม่มีความหมายอะไรอยู่ดี นะคะเกลียดตัวเองที่ยังรอเธออยู่ที่เดิม นะคะคุณอยู่ในใจฉัน อ่าแล้วก็ฝากความยินดีทุกเรื่องราวของความสำเร็จนะคะฉันขอโทษนะ แสดงว่ามีพลังงาน energy ของนะคะ การทำอะไรที่ไม่ถูกหรือการทำอะไรที่เราอาจจะไม่ได้บอกนะ หาวิธีการร้อยแปดแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำมันนะคะ อ่า เว้นดาวเดือนบนฟ้านอกนั้นฉันมอบให้เธอนะคะ แสดงว่าคุณเมษก็คือเหมือนว่ายังมีพลังงานความรักความรู้สึกดีๆอะไรให้เขาแหละ หรือว่าอยากทักทายหรืออะไรแต่คุณเมษไม่ทำนะคะ คือมันไม่ทำหรอกคือเพราะว่าคนเราเนาะบางครั้งมันก็จะมีอีโก้เหมือนกันนะ บางครั้งบางสิ่งที่เขาทำให้เรานะนะคะ ก็คือมันไม่สามารถเขาเรียกอะไรอะ่ะ ไม่สามารถแบบ ไม่สามารถลดอีโก้ของตัวเองอะ่ะ เพราะว่าคุณแม่ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะ มี passion แล้วก็ เป็นอะไรที่เราไม่ต้อง คือเหมือนว่าเราไม่จำเป็นต้องงอนง้อคนอื่น สามารถดูแลตัวเองได้ เหมือนเราแบบเป็นเหมือน Empress อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ Empress นะเห็นไหม อืม เนาะ Empress นะ Empress คือเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็แล้วแต่นะคะ คุณจะมีพลังงานของความแบบสมบูรณ์พูนสุขนะคะ เหมือนแบบคุณมีอ่ะ เงินทองคุณไม่ได้แบบขัดสนอะไรแบบนี้นะ คือแบบพลังงานเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคนแบบโปรไฟล์ดีนะคะ บุคลิกท่าทางดูดี บางคนก็ถึงแม้อาจจะเกิดมาไม่ได้ร่ำรวยแต่ต้น แต่ก็คือสามารถสร้างตัวสร้างตนสร้างฐานะนะ เป็นเปรียบเหมือนแบบราชินี Empress เห็นไหมคะ เหมือนแบบเป็นคนที่พาวอ่ะเออนะคะ โปรไฟล์ดีอะไรประมาณนี้นะ รู้จักทำงานอะไรประมาณนี้นะ พลังงานที่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีเมษนะนะคะ มีพลังงานชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะ แล้วก็คนเกิดวันจันทร์นะ แล้วก็มีพลังงานของดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์อยู่ธาตุลมนะคะ ตุลกุมมิถุนประมาณนี้นะนะคะ อืมนะ ความรักเนี่ยคือ ถ้าใครที่ยังโสดอยู่นะสถานการณ์ปัจจุบันนะ ความรักเก่าของคุณไม่ว่าจะนานแค่ไหนนะ คุณได้แค่เก็บไว้ในใจนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบร้อนรนร้อนรุ่มแล้วคุณเข้าใจนะคะ สถานการณ์ความห่างไกลกับเขาเราไม่ได้ พบไม่ได้พูดไม่ได้เจอคุณไม่ได้สนใจคุณบางทีคุณก็ไม่ได้อยากจะส่องแล้ว คุณแค่รู้สึกแค่อยู่ในใจนะคะ แค่เก็บไว้แค่ซอกหลืบของหัวใจของคุณนะ เท่านั้นเองนะ ชาวเมษนะนะคะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวหมอขออนุญาตดูนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดนะ คนโสดนะคลิปของเดือนพฤษภาคมนะ หมอทำให้แล้วไปดูได้นะ ว่าจะมีใครเข้ามาไหมหรืออะไรไหมนะ คนโสดนะนะคะ ของอ่าเป็น Pick a Deck ไปเล่นดูได้นะคะ ว่าจะมีใครเข้ามาไหมความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนะ ตอนนี้สถานการณ์คนโสดหมอขอดูเพิ่มให้เลยในคลิปนี้นะ ชาวเมษตอนนี้ค่อนข้างบ้างงานมาก อาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานติดต่อนำเข้าส่งออก แล้วก็หรือว่าเป็นออนไลน์นะ ออนไลน์เอออะบ้างงานทำงานอยู่นะคะต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตน่ะ คือแบบต้องทำหนักเหนื่อยกว่าเดิม ถ้าเป็นคุณผู้หญิงที่เป็นราศีเมษตอนนี้คุณจะต้อง คือเหมือนคุณทำงานเท่าเดิม หรือคุณทำงานเยอะกว่าเดิมแต่เงินคุณได้น้อยลง คุณรู้สึกเหมือนว่ามันได้น้อยกว่าที่ คือจริงๆมันได้แหละ แต่คือมันได้น้อยกว่าที่เคยได้ เออประมาณนี้นะนะคะ Wheel of Fortune บางคน อยากจะซื้อบ้านเงินสด ขอพูดว่าเงินสดดีกว่านะ อยากจะซื้อบ้านเงินสดนะ ซื้อบ้านซื้อคอนโดที่เป็นเงินสดนะ ไม่เป็นแบบผ่อนนะนะคะ ตอนนี้คุณไม่โฟกัสความรักนะ คนโสดถึงคนเข้ามาถ้าศีลไม่เสมอกันคุณไม่เอาแหละ แต่จริงๆ คุณเมษมีคนเข้ามาชอบคุณตลอดแหละ แต่คุณก็แค่ดูอ่ะ เพราะมันเป็นแค่เจ็ดเหรียญนะคะ เพราะว่าบางครั้งเขาคนนั้นกับเรามีมีความต่างนะ มีความต่าง เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะคิดถึงเรื่องการวางแผนในอนาคตเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรหลายอย่างที่เขาอ่ะ จะ support เราได้หรือเปล่า ถ้าเขาดูท่าทางเข้ามาแล้วเหมือนหวังหวังผลประโยชน์เราไหม หรือเพราะบางทีคุณเมษประสบความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยความรักนะ มันไม่มีมันไม่มีอะไร perfect หรอกพระเจ้าก็จะไม่ได้ให้อะไรมาทุกสิ่งทุกอย่างครบทุกคนหรอกนะคะ มันเหมือนว่า สถานการณ์ณตอนนี้คือคุณโฟกัสการทำงานไปก่อนแล้วก็นะคะ The Hierophant เนี่ยมันเหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณแล้วให้คุณอดทนไปก่อนนะนะคะยิ่งดาวพฤหัสเริ่มเดินดีแล้วเนี่ยนะคะก็คือบางคนอาจจะดีเลย บางคนยังไม่ดีต้องรอก่อนนะคะรอรอก่อนแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะชาวราศีเมษเนาะนะคะ คนโสดนะคะ ถ้าเกิดเข้ามาคุณไม่ตัดสินใจหรอกคุณก็อยากอยู่เป็นโสดเพราะว่าไพ่ The Hierophant เนี่ยคุณคิดดูสิไพ่พระสังฆราชเนี่ยก็คือสังฆราชอะคงแบบยังไม่แต่งงานหรอกเนาะไพ่พระสังฆราชไพ่พระนะเออคือจิตวิญญาณเรา คืออาจจะไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่อ่ะคือแบบ ถ้าคนที่เข้ามาศีลไม่เสมอกันน่ะฉันก็ไม่เอาแล้วก็ต้องดูฐานะด้วยอ่ะเออแล้วบางทีถ้าหน้าตาฐานะอะไรเงี้ยคือผู้ชายน้อยกับผู้หญิงมากๆอ่ะแล้วแบบมันจะหาที่ไหนอะค่ะถูกไหมคือแบบมันยิ่งแบบน้อยอะน้อยอะนอกจากว่าเออมันแบบเป็นบุพกรรมทำกันมาหรือว่า อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเออวิบากกรรมถ้ามีเจอต่อกันที่มันหลีกเลี่ยงหรือเลี่ยงไม่พ้นน่ะก็โอเคแต่บางทีบางท่านก็คือเหมือนว่า ไม่ได้สนใจแหละไม่ได้โฟกัสความรักเท่าไหร่นะในเดือนพฤษภาคมนะชาวเมษนะ เอาละค่ะคุณเมษนะยังไงก็ขอให้มีความสุขนะคะในคลิปนี้นะคะจบไปเนาะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่พลาดการชมคลิปดีๆของหมอแจนนะคะจะดูดวงส่วนตัวหรือจะจัดเลขมงคลก็แอดไลน์มาอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ